3 แคมเดี่ยวผมไล่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลือลูกค้าไปดูคลิปยาวๆกันสตาร์ทตอนเช้าขณะตอนเครื่องเย็นนะครับทำหลายอย่างอยู่คันนี้นะครับทำให้มันสมบูรณ์หลายอย่างอยู่อาการคันนี้มาค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าช้ำหลายจุดนะครับช้ำหลายจุดมากลองไปดูคลิปวิดีโอกันให้จบนะครับทำรถ1คันผมพยายามอธิบาย ทุกซอกทุกมุมให้ได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันมีทุกซอกทุกมุมนะครับบางคนไม่รู้ช่างทำรถผมยังไงนะครับจบแบบไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยรถแต่ละคันมันช้ำมาไม่เหมือนกันผมนี่ไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไงนี่นะครับหลักๆพื้นฐานเลยลูกค้าอยากมาทำอยากจบทำเครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับเรื่องรอบเดินเบาค่อยชดเชยทีหลังหรือไม่ชดเชยค่อยทำทีหลังนะครับอันนั้นนะคือประเด็น คันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับรายการที่ผมทำให้ลูกค้าไปนะครับ รายการที่ทำให้ไปนะครับก็จะมีสลับไอ หัวฉีดนะครับ เปลี่ยน หัวเทียนนะครับแล้วก็พอปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์นะครับแอร์โฟนะครับแล้วก็สายลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ไอท่อน้ำนะครับไม่มีมาลูกค้าอุดทิ้งนะครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทดูตอนเช้ากันขณะตอนเครื่องเย็นนะครับว่า เป็นยังไงรอบเครื่องยนต์นะครับ ว่ารอบเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงนะครับตอนเช้าสตาร์ทรอบ ดึงดังดีให้ไหมหรือว่ารอบสะดุดสะดุดสั่นๆหรือว่ายังไงนะครับขณะตอนเครื่องเย็นนะครับ ตอนเครื่องเย็นสตาร์ท ติดง่ายนะครับรถ ถือว่าโอเคเลยนะครับตอนเช้าสตาร์ทประทับใจเลยนะครับ อันนี้ก็ได้แปลงตัวปรับอุณหภูมิย้ายมาไว้ตรงนี้นะทีแรกเขาเป็นโทโมหางหนูมานะครับโทโมหางหนูอันนี้เขาเรียกว่าโทโมไฟฟ้าจะย้ายลากสายไฟไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมาเปิดแอร์กันนะครับ เปิดแอร์นะครับ รอบก็เด้งดึงขึ้นให้ดีนะครับปิด นะครับ ตอนนี้กำลัง warm ขึ้นให้อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวรอบมันก็จะหล่นลงมานิดนึงมันอยู่ที่เราตั้งด้วยนะครับตอนเช้าว่าจะให้ warm สูงขนาดไหนผมเอา ขนาดนี้กำลังดีนะครับ อันนี้ตอนขนาดน้ำเย็นอยู่นะครับเป็นเรื่องปกติจะสูงนิดนึงนะครับ อันนี้หมุนพวงมาลัยก็จะมีชดเชยขึ้นให้ด้วยนะครับ มีชดเชยขึ้นให้ด้วยนะครับ พินหน้ากล่องนะครับผมจะมีสายไฟ หรือหลอดไฟเนี้ยเอาไว้ทำไว้นะครับเวลาไฟ engine โชว์นะครับหรือ on switch นะครับหลอดตัวเนี้ย เวลาสตาร์ทปุ๊บต้องดับนะครับหรือขับไปยาวๆ หลอดตัวเนี้ยต้องไม่ติดค้างนะครับอันนี้คือไฟ engine ผมมาทำไว้นะครับผม มาทำไว้นะครับ มันต้องไม่ติดค้างผมไปลองขับดูแล้วก็ปกติดีนะครับผม ทำไว้แล้วครับใครติดตามคลิปวิดีโอครั้งแรกนะครับไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับวันนี้ผมก็เลยมาทำไว้แบบนี้นะครับถ้ามันติดค้างยังไงก็ลูกค้าก็ไปสังเกตดูอันเนี้ยรอบเครื่องปกติมากนิ่มมากนะครับ คันนี้รอบเครื่องถือว่านิ่มมากนุ่มมากเนียนมากนะครับ หัวเทียนนะครับลูกค้าไปแกะดูได้เลยนะครับหัวเทียนทั้ง4หัวนี่เผาไหม้ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากนะครับ หัวเทียนนะไม่มีดำนะครับ แล้วก็ Air 4 เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็จะมีสายน้ำนะครับ พวกท่อน้ำเนี่ยที่ลูกค้าไม่ได้ใส่มานะครับ ท่อน้ำสายรัดทั้ง 4 ตัว ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ สายรัด 1 2 3 4 ตัวนะครับ ข้างล่างเนี่ย สายรัดนะครับ แล้วก็จะมี vacuum นะครับ แปลง vacuum นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ปลั๊กพวกปลั๊กเนี่ย ปลั๊กที่มันขาดนะครับปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์นะครับคันนี้ออกซิเจนเซนเซอร์ไม่เสียนะครับออกซิเจนเซนเซอร์ไม่เสีย นะครับ แต่สายไฟขาดนะครับคันนี้ Air 4 เสีย สายไฟออกซิเจนเซนเซอร์ขาดนะครับ หลักๆเลยที่กินน้ำมันนะครับ ผมต่อคืนแล้ว แล้วก็ <coughs> ตัวปรับอุณหภูมิ หรือตัวพัดลมลูกค้าไม่ชอบที่ให้มันหมุนนะครับ ผมก็หาซื้อมานะครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วไม่นั่งต่อสายไฟกันใหม่อีกนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วมาใส่ได้ปั๊บนะ ก็ต้องมาต่อสายไฟกันอีกนะครับผม แล้วก็ชุดตรงเนี้ย ของเกียร์ธรรมดา นะครับ เกียร์ธรรมดามีแค่ 2 ตัวนะครับ เกียร์ธรรมดาจะมี 2 ตัวจะมีแอร์นะครับ จะมีแอร์มีพัดลม อันเนี้ยตัวเนี้ย จะไม่มีผมต้องทำขึ้นมาเพื่อให้ไปสั่งพัดลมตัวนี้ทำงาน เวลาหมุนนะครับ มันจะหมุนแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้หมุน 2 ตัวเวลาเปิดแอร์คู่นะครับผมเกียร์ธรรมดาจะไม่มีนะครับ รีเลย์จะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมานะครับ เวลาเปิดแอร์จะหมุน 2 ตัวนะครับ จะได้ไม่ต้องกระทบตอน เวลาเราเปิดแอร์จะได้เย็น นะครับ จะได้เย็นฉ่ำขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ครั้งแรกเขาต่อตรงมานะครับ ต่อตรงมา on สวิตช์ปุ๊บยังไงมันก็หมุนเร็ว ยังไงมันก็หมุนตลอดยังไงแอร์ก็จะเย็นเย็นขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำให้เข้าระบบนะครับ ให้เข้าระบบผมก็เลยต้องต่อ รีเลย์ใหม่ แล้วก็ไล่ชุดสายไฟตรงนี้ให้ใหม่ นะครับ เนี่ยชุดสายไฟแล้วก็พวกหน้ากล่องเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูครับสตาร์ท หรือเดินเบาเนี่ยนิ่มมากนะครับ พวกกล่อง พวกไอสายไฟหน้ากล่องผมก็ไล่ปอกให้ใหม่นะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะช้ำอยู่นะครับ ช้ำอยู่แล้วก็อย่างว่าเนาะมีรถมันต้องแต่งอย่างเงี้ยมีรถมันต้องแต่งนะครับ แต่งกันจนช้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมดูแลให้เต็มที่เลยคันนี้ จบแล้วนะครับ เปิดแอร์ รอบนิ่งมาก เวลาเปิดแอร์พัดลมจะทำงาน2ตัว <coughs> อันนี้คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดพัดลมยังไม่หมุนนะ อันนี้ขณะเดินเบาอยู่นะครับ เปิดแอร์ขณะเดินเบา อันนี้ทำงานแล้วคอมแอร์ทำนะครับ พัดลมก็จะหมุน2ตัว อันนี้คอมแอร์ตัด อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนนะพัดลมตัวนี้ก็ยังไม่ทำนะครับต้องรอน้ำร้อนเดี๋ยวพัดลมตัวนี้ถึงทำ นะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าตัวเนี้ยผมจะทำไว้ให้ลูกค้า เอาไว้เวลาถ้าพัดลมเสียหรืออยากเช็คพัดลมนะครับจะแตะแค่นี้พัดลมก็จะหมุนละ หรือว่า ถ้าเซ็นเซอร์เสียปุ๊บนะเราเอาตัวเนี้ยมาพันไว้เลยนะครับเวลา on สวิตช์ปุ๊บพัดลมก็จะหมุนเหมือนที่ลูกค้าต่อตรงมานะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดต่อดีมากนะครับคอมแอร์ตัดต่อดี คอมแอร์ตัดต่อดีรอบนิ่งนะครับ รอบนิ่งคอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ขณะเดินเบาอันนี้คอมแอร์ทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนุ่มๆกันไปนะครับ หมุนพวงมาลัย ผมก็มีชดเชยนะครับ คันนี้ต้องซ่อมกล่อง ECU ด้วยนะเปลี่ยนพวก capacitor ราคาก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าใครอยากจบ step นี้นะครับ ลูกค้าต้องเข้าใจนิดนึงนะครับถ้าอยากจบแบบนี้นิ่งๆอย่างเงี้ย สตาร์ตตอนเช้านี่ไม่มีรอบสวิงนะครับ ไม่มีรอบสวิงไม่มีอะไรเครื่องนี้เดินเรียบนะครับคอมแอร์ตัดต่อดีอย่างเงี้ย มาให้ผมดูแลได้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะมี ตามหน้างานกันไปนะครับคอมแอร์ตัดดีนะครับเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัดนะครับตัวปรับอุณหภูมิดีนะครับ ดูปลายท่อเดินเรียบมากนะครับคอมแอร์ตัดต่อละ คอมแอร์ตัดต่อดีมากเลยนะครับ รอบนุ่มเลย ควันนี่ไม่มีดำแน่นอนนะครับหัวเทียนนี่ใสกิ้งเลย เผาไหม้สมบูรณ์มากนะครับ อันนี้คอมแอร์ตัด เวลาคอมแอร์ทำรอบจะเร่งหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติ